ก็สวัสดีครับคนคุ้มภัยนะครับ วันนี้ก็เมื่อวาน ฝนชุ่มฉ่ำ วันนี้ก็ เอ่อมาดูไม้ที่เลี้ยงไว้นะครับ แถวบนโน้นเป็นแถวโชว์นะครับ เป็นไม้โชว์ อันนี้ เป็นไม้โชว์นะครับ ตั้งไว้แถวนั้น พวกนี้จะเป็นไม้โชว์ นะครับ สำหรับชุดล่างนี้ เป็นชุด ที่เลี้ยงไว้สำหรับ แบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับ สนใจยังไง ก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ อายุการเลี้ยงก็หกเดือน นะครับ ทุกต้น จะมี หลายกระถางอยู่นะครับ อืม จะไม่พูดก็ไม่ได้แล้วนะครับวันนี้ เอ่อฮือฮากันมาก <laughs> สำหรับหนึ่งร้อยรวมส่ง เออ แล้วเขาคิดได้ไง เนาะ ของคนคุ้มภัยมีนะครับหนึ่งร้อยรวมส่ง ตามเงื่อนไขแต่ต้องห้าร้อยขึ้นไป มี รวมส่ง พวกนี้ ที่คุณคุ้มภัยเอามาทำเอาไว้นะครับ พวกนี้ต้นละไม่ถึงร้อย แต่ต้อง มีข้อแม้ว่า ต้องมียอดสั่งซื้อห้าร้อยบาทขึ้นไป จึงจะส่ง จะได้กี่ต้น แล้วแต่คุยกันนะครับ แต่ ก็ไม่ต่ำจาก ห้า ห้าต้น เนี่ยครับ พวกนี้ก็มี เนี่ย พวกนี้ขุดส่งได้แต่อยู่ในเงื่อนไขห้าร้อยบาทนะครับ มีอยู่ อ่าโซนนี้ตรงนี้ก็มีแล้วแต่ชนิด อาจจะบอก ตรงนี้ทีเดียวหมดก็ไม่ได้ เพราะ ต้อง คุยกันเฉพาะ คนต่อคนนะครับ ความรู้บางความรู้ก็ ไม่สมควรจะให้เป็นสาธารณะนะครับ เพราะ จะแสวงหาในเชิงธุรกิจกันมาก ซึ่งไม่ใช่ แนวทางของคนคุ้มภัยนะครับ ดูโพสีใหญ่พลางๆครับ คลิปนี้ก็ พามาชมนะครับ นี่ไงหัวเอ็ม แดง อ่า ไอ้สำริด โบราณนคร เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ สำริดของเมืองนครนะครับ สีก้านจะไม่ตกนะครับ เป็นสีสำริดชัดเจนนะครับ ดูให้ดีนะครับ นี่คือสำริดเมืองโคนนะครับ เป็นไม้คู่เมืองนะครับ ตัวนี้ อ่า สนใจยังไงก็ ติดต่อกันมานะครับ ได้น้ำฝนใบสวยชุ่มฉ่ำดีเหลือเกิน สวัสดีครับ